ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
หมวดหมู่แรกของเราคือตัวการ์ตูนที่เป็นแมวพร้อมนะอันไหนคำตอบถูกต้องเริ่มโดราเอมอน
จ้า
โดเรมอนไม่ใช่แมว
กดแล้วนะครับ
โดเรมอนเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่แมวหุ่นยนต์
แล้วโดราเอมอนเป็นหุ่นยนต์ออกไป
นี่ใครอ่ะ
จีไงจำจีไม่ได้เหรอ
จีจะไม่รัก
เล่นโฟคิงดีอนงก็เล่นดี
เออ
ผมอยากเจอแล้วอยากเจอตั้ง
โอ้
ได้
นานแล้ว
อยากเจอ
เจอได้เจอเซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหม
โอ๊ยตายแล้ว
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เอามาพวกเราถ่ายรูปจีหน่อยแล้วเร็ว
จีจี จีจีโฟหน่อยจีโฟหน่อย
โอ้โห
หรือว่าหนึ่งสองสามเรียกสองสาม
จี
อยากเจอตั้งนานแล้ว
ที่มาดวลเกมสุดฮากับแก๊งซุปตารับเชิญขาประจำ
ราชาและราชินีแห่งฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
ครับผม
อีกคนหนึ่งถ้าคุณเลือกได้เพื่อดึงพวกคุณและทีมคุณลงมาต่ำ คุณจะเชิญใครมานั่ง
ถ้างั้นนึกแล้วมีอยู่คนเดียวเลยนะ
มีชื่อเดียวเลยนะ
ชื่อเดียวชื่ออะไรครับ
เสนาหอย
หอย
โอ้ยโอ้ยอัปมงคลอัปมงคล
มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะ รอแต่งตัวรอรอถ่ายอยู่ข้างหลัง
ครับ
พอไปถ่าย
เออ
ก็จะถ่าย
เดี๋ยวกัน ไปถ่ายไปถ่ายรูป
วันนี้ซุปตาทีมไหนจะพาหัวหน้าทีมเข้าชิงเงินรางวัล หนึ่งแสนบาท พร้อมแล้วไปให้กำลังใจพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเอาเลยเอาเลยตามสบายนั่งลงมามาปาร์ตี้กันดีกว่าฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพ่อ ครับผมครับ
เรามีนัดกันแบบนี้นะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับวงดนตรีที่หน้าตาดีที่สุดในซอยนี้ครับซีสมาย วันนี้ปาร์ตี้กันนะครับกับแก๊งเพื่อนซีดีกรีพระนางแข่งขันกับแก๊งรับเชิญขาประจำ ทีมนี้มีสามทีมนี้มีแค่สอง
พอ
ทำไมอะ
พอครับ
เพียงพอละ
เพียงพอครับ
คือคุณอย่าบอกนะว่าคุณสองคนก็เอาอยู่สามคนเอาไม่ไหวอย่างเงี้ยเหรอ
สบาย
อันนี้ขาประจำไง
ขาประจำ
ขาประจำ
ใช่
ราชาและราชินีแห่งฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
ครับผม
ตรงนี้
ครับ
ราชาราชินี
ค่ะ
อีกคนหนึ่งถ้าคุณเลือกได้เพื่อดึงพวกคุณและทีมคุณลงมาต่ำคุณจะเชิญใครมานั่ง
ถ้างั้นนึกแล้วมีอยู่คนเดียวเลยนะ
มีชื่อเดียวเลยนะ
ชื่อเดียวชื่ออะไรครับ
เสนาหอย
หอย
โอ้ยโอ้ยอัปมงคลอัปมงคล เอาเข้าบ้านได้อย่างไร นี่ทำบุญบ้านไปแล้ว อย่าเอาไอ้คนคนนั้นเข้ามา แย่ที่สุดเลย
อย่าบอก
ตายแล้วแล้วเราจะสนุกกันได้อย่างไรอะ
ไม่ก็อยากให้มันสูสีไงพ่ออยากให้สูสี
ให้มันสูสี อาชา
เอาตรงๆนะ
เฮ้ย
มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะ รอแต่งตัวรอรอถ่ายอยู่ข้างหลัง
ครับ
พอไปถ่าย
เออ
ก็จะถ่าย
เดี๋ยวก่อน ไปถ่ายไปถ่ายรูป
ก็เขาพร้อมกันหมดแล้วอะ
จังหวะ โอกาสมันมาไงนิวโอกาสมันมาปุ๊บเราก็ต้องแกล้ง
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พ่อเรียกว่าเป็นราชากับราชินีแห่งเกม
อ่า
เออ
อ่ะแล้วนี่อ่ะนิว
อันนี้เป็นอะไร
ตัวตุ่นตัวตุ่นตัวตุ่น
หน้าตาหล่อๆแบบนี้ดูซิคุณจะไปเรียกเขาตัวตุ่นได้อย่างไร
ต้องเรียกว่าอะไรคะ
นี่คือหน้าที่ทำโบท็อกแล้วก็เอนโดลิฟต์มาขนาดนี้แล้ว
ทำที่ไหนครับพ่อ
<laughs> ทำที่นฤชนคลินิก <laughs>
ขอบคุณมากครับผมนั่งได้ยังฮะ
เฮ้ยนั่งดินั่ง
ผมบอกตรงนะวันนี้ไม่มีใครมองหน้าผมละทำไมครับมีแต่มองเท้าผม
ทำไมอ่ะ สีมันจัดจ้าน
มันดูโดดเด่นกว่าเท้า
ไม่ใช่แค่เท้าดูเล็บตัวเองดี
โอ้โหอินเทรนด์
คุณรู้ไหมทำไมผมถึงเข้าวงวงการเล็บเจล
เพราะอะไรครับ
คนคนนี้เขาบอกว่าเขาชอบ
จริงเหรอ
เดี๋ยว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 
ผู้ชาย ทาเล็บ
คุณบอกผมว่าคุณทาเล็บเพราะคุณเล็บดำเนี่ย
อ้าว พี่บอกว่าทาเล็บเพราะเล็บขบไม่ใช่หรอ
ใช่
นี่ใครอะ
จีไงจำจีไม่ได้เหรอ
สีที่รัก
เฮ้ยจีไง
เล่นดี เล่นโฟคิงดีอนงก็เล่นดี
เออ
อยากเจอแล้วอยากเจอ
โอ้โหอยากเจอ
ได้เจอได้เจอเซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหม
โอ๊ยตายแล้ว
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เซลฟี่เอามาพวกเราถ่ายรูปจีหน่อยแล้วแล้ว
สีสี
จริงเหรอ
นิ้วแล้ว
ถ่ายให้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 
ถ่ายรูปกันดิถ่ายรูปกันดิ นะหนึ่งสองสามสี่
จี
โอเค
อยากเจอนานแล้วอยากจะชมว่าเล่นโฟคิงอนงนี่ตลกเลยนะ
ชอบใช่ไหมชอบได้เจอแล้วรู้สึกไงได้เจอวันนี้
ดูเลยเพิ่งดูคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆจริงๆผมไม่ใช่จีครับผมไม่ใช่หน้าผมไม่ใช่จีครับ
คุณพ่อเป็นไงบ้าง
หน้าคุณเหมือนใครครับ
หน้าผมหน้า
ก็เป็น
ดีใจที่เขาจบอย่างนี้
เออใครๆก็รักเขาอยู่แล้วขอต้อนรับทีมแรกของเรานะครับเด่นคุณคุณซีและคุณท็อปจรณ หัวหน้าทีมของคุณครับคุณมุกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มุกอะไรนะมุกชนิเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณมุกทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนางงามนางแบบค่ะ
เอ้ย วันนี้คุณ happy กับลูกทีมคุณไหมครับ
happy มากค่ะ
อ่าอ่ะ ฟังทีมที่สองของเราขอต้อนรับนะครับเสนาหอยคุณเชียร์และคุณนิวชัยพล หัวหน้าทีมของทีมที่สองของเราตื่นเต้นเร้าใจไม่รู้จะเป็นยังไงพูดคุยได้หรือไม่ขอต้อนรับคุณยีน
เราก็เลย
ใส่
ทำเพื่อหัวหน้าทีมใส่ยีนมา
เลย
ใช่ เตรียมตัว
เตรียมตัวมา
ใช่ครับ
เหมาะเจาะมากๆเลยคุณยีนทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ
เฮ้ยแบรนด์เสื้อผ้าอะไร
เอ่อชื่อร้านชิคอัพค่ะ
ชิคอัพสั่งซื้อที่ไหนฮะ
เอ่อตอนนี้หน้าร้านอยู่ที่จตุจักรค่ะ
เอาวันนี้เราแข่งกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสนบาท วันนี้ผมมีของสะสมนะครับที่เป็นอาร์ตทอยชุดลัคกี้นากามิติใหม่ของอาร์ตทอยที่จะมาเป็นมากกว่าของสะสมอีกแล้วเป็นงานศิลปะที่มาในรูปแบบของอาร์ตทอยนะครับดีไซน์สวยเหมาะที่จะเก็บสะสมมากให้ครบคอลเลกชันหรือว่าจะเอาไปแต่งบ้านก็ได้เหมือนกันอาร์ตทอยชุดนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลนะครับอย่างสีทองเนี่ยนะครับมาจากพญานาคตระกูลวิรูปักษ์นะครับส่วนสีรุ้งนะครับมาจากพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะนะครับสีเขียวมาจากพญานาคตระกูลเอราปถะนะครับและสีดำมาจากพญานาคตระกูลกันหาโคตมะนะครับเรื่องคุณภาพนี่มั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าอาร์ตทอยชุดนี้ลัคกี้นากาผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับนี่แหละครับมิติใหม่ของอาร์ตทอยที่จะมาเป็นมากกว่าของสะสมแล้วเปิดสั่งจองแล้วนะครับคุณ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ add at sign แล้วตามด้วย เอ บี ซี สอง สี่ หรือว่าโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ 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 ก็ได้เหมือนกันเอาละครับแข่งขันกันเลยครับกับเกมเกมแรกของเราใบ้ระเบิด เพื่อความมงคลของการแข่งขันเกมแรกของเราคู่แรกที่จับมานะครับเชิญเสนาหอยและเด่นคุณเลยครับเชิญ คุณเริ่มก่อนนะครับ อันนี้หมวดหมู่สิ่งที่พบเจอในวันสงกรานต์ครับยกตัวอย่างพวกคุณไปเที่ยวสงกรานต์คุณเจออะไรครับ
ดินสอพอง
เออ
อ่าปืน
เริ่มเริ่ม
อุ้ย
ไม่ใช่น้ำโอเค
โอ้โห
อะไร คนตีกัน
เฮ้ยเก่งจังวะ
อ่า
ตำรวจจราจร
ไม่ผลักให้เลยนะ
อืมไม่
รถกระบะ
รถชนกัน
รถแว้นเด็กแว้น
ไม่แรกถูกแล้วกระบะอะไรรถอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ในวัดอยู่ในวัด
พระพุทธรูป
ไม่ไม่อยู่ในวัด
เจดีย์
เจดีย์
ทราย
อ่า
ผลักให้หน่อย
โอ้ยดูดิยอดฝีมือ
เล่นแบบเก๋าอ่ะเล่นแบบเก๋าเกม
แล้วไม่ต้องทำอะไรนี่เฮ้ย
เมาคนเมาคนเมา
ชึบอ่า
แว้นแว้นมอไซค์
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ถูก
ผลักให้หน่อย
ลีลาเยอะจริง
ไม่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 
แว้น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 
อ่าอ่าอ่า
แป้ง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 ที่สะพองปะแป้งปะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
แป้งเย็นตางู
ระเบิดฝั่งไหนฝั่งไหนกรรมการดูอยู่ยังไง คะแนนได้ฝั่งนี้ไปเต็มเต็ม รู้ว่าเสียใจดื่มย้อมใจไปก่อน คู่ต่อไปนะครับหมวดหมู่ของเราจะเปลี่ยนสิ่งที่พบเจอในงานวัดครับคุณซีนครับคุณเชียร์เชิญครับทั้งสองท่านมาลองดูกันครับว่าเราเจออะไรที่งานวัดบ้าง เราเจออะไรที่งานวัดบ้างเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่าใครได้ไปเที่ยวบ้างมันมีพัฒนามาของใหม่ๆเต็มเลยนะพร้อมแล้วเริ่มครับ
หนู จอใหญ่มากๆให้คนมานั่ง
เออหนังกลางแปลง
หนังกลางแปลงมาแล้ว
เออเหมือนไปแบบ
ดูดวง
ดูดวงได้ โอ้โหไอ้ทีนี้
สวยเซ็กซี่
ชอบจริง
เติง
นางรำ
นางรำหมอลำหมอลำ
หมอลำถูกต้องครับไป
มามามา
อุ้ยแต่แต่แต่
นางสาวไทย
นางนพมาศ
งาม
เวทีอะไรพูดถูกแล้ว
เวทีนางนางสาวไทย
เวทีประกวด
เวที
ประกวดอะไร
นางสาวไทยนางงามเวทีประกวดนางงาม
นางเวที
เออเวทีมีเวทีประกวดครับสาวสวย
เออใหญ่มากๆให้เด็กเข้าไปเล่นให้เด็กชอบเข้าไปเออ
โอ้โหตอบเร็วมาก
มามามา
อุ้ยเป็นแบบวงๆเลย
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์
มากค่ะเชียร์ขา
เอออู้นี่ยากจังอู้นี่ยากจังเออเป็นกลมๆเอาไปทอดในกระทะข้างในเป็นไส้กรอก
เออ
โป้งเหน่งโป้งเหน่งโป้งเหน่งมันเป็นอะไรอะไรโป้งเหน่ง
ขนมโป้งเหน่ง
ขนมโป้งเหน่ง
ขนมโป้งเหน่งครับ
อุ้ยแบบแวว
รถไต่ถังมอไซค์ไต่ถัง
มอไซค์ไต่ถังโอ้โห ระเบิดฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ได้คะแนนเต็มๆไปเลยคู่ต่อไปนะครับสิ่งที่ชอบคนชอบทำในออฟฟิศเชิญคุณท็อปคุณดิวครับเจอกัน
ออฟฟิศออฟฟิศ
คนชอบทำในออฟฟิศมีอะไรบ้างเริ่มครับไป
อะไรนะคะออฟฟิศออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ค่ะ
นินทา
ไม่ใช่
นินทาเมาส์
เมาส์
เมาส์นินทา
เกี่ยวกับ
เมาเพื่อนร่วมงานเมาชาวบ้าน
ไม่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เมาเรื่องงาน
เรื่องเราในพวกเราเนี่ย
เมาเรื่อง
ส่วนตัวไป
คนอื่นเมา
นักแสดงนักร้อง
เมาเรื่องดารา
เมาเรื่องดารา ทำกันในออฟฟิศนะฮะ
ทำกันในออฟฟิศด้วย
อ่า อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี
เล่นเกม
เล่นเกมครับโอ้นี่
เชลเชลไปลูก
ให้เรียบร้อย
เออจัดทำความสะอาดจัดจัดจัด
จัดโต๊ะโต๊ะทำงานถูกต้อง
ถูกต้องนี่
กราบขอบคุณ
หลับหลับหลับ แต่งหน้า
แต่งหน้า ดันไม่น่าจะดันไป
โอ้โห เปิดเปิดเปิด YouTube รายการผี
The Ghost
ฟัง The Ghost
ฟัง The
ฟัง The Ghost
มันระเบิดก่อนแล้ว
เป็นไรพี่พี่เป็นไรครับ
ศอก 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 ถ้าสูงหน่อยอะไม่โดนอะตุ๊กอยู่ให้ยังศอกมันโดนตุ้มเลย
แล้ว แล้วเอาตาที่โดนศอกขยี้พื้นเข้าไปอีก
เออ
โอ้โห
อ่ะ ฝั่งนี้โดนระเบิดนะครับตะกี้เห็นแล้วนะฮะว่าสโลมัวแต่เล่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนฝั่งนี้ได้ไปเต็มๆเลยอ่ะมาถึงหัวหน้าทีมกันบ้างนะครับผมสิ่งที่ทำให้รู้สึกเสียว อะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกเสียว
ก็ต้องหน้า
พร้อมหรือยังครับคุณมุกครับ
ก็ต้องหน้าผมแล้ว
พร้อมนะครับคุณยินครับเชิญครับประจำที่ครับ
ไม่มีใครได้ยินเลยเลย ไม่มีใครได้ยินเล่นด้วยเลย
เล่นใหม่ไหม
พร้อม เริ่มครับไป
ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ
มีเพศสัมพันธ์
ใช่
มีเพศสัมพันธ์ ใช่
ใช้คำ
เครื่องเล่นที่สวนสยาม
เล่นรถไฟเหาะ
ถูก
รถไฟเหาะถูกต้องครับไป
เออออกทุกวันที่หนึ่งกับสิบหก
หวย
หวยสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทำทำให้รู้สึกเสียวเขาทำอะไรอยู่
ใช่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาล
ลุ้นหวย
ลุ้นหวยถูกต้องครับลุ้นหวย
ปีนเขา
ถูก
ปีนเขา รู้สึกเสียวเวลาปีนเขา
เออไม่โทร
ไว้โทรโทรศัพท์
โทรศัพท์แฟน
ทำเสียงดิทำเสียงดิทำเสียงดิ
เอาคำแฟนไว้ข้างหน้า
ดูแฟน
แฟนดูมือถือ
อ่าโอเค
เสียวยังไงวะแฟนดูมือถือ
เสียโดนจับได้
หมายถึงว่าโดนแอบมาดูของเรา
พี่แบบแงะ แงะที่
แงะเล็บขบ
ถูก
ได้แล้วครับพักไปครับพักไปฮะ
เร็ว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 
ซีนเป็นคนยังไงวะ
ตำรวจตำรวจตั้งไรตั้งไร
ผ่าไฟแดง
ตำรวจตั้งไร
ตั้งด่านด่าน
ด่านตำรวจ
เจอด่าน
เจอด่าน
มาแล้ว
ปั่น
ถูก
ถ้า
ปั่นหู
อีกคำหนึ่ง
ที่
แงะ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 อะไรถูก
แค่หูถูกต้อง อยู่ไหนอะ
เร็ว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 
แบบว่าคนขึ้นไปเล่นข้างบน
ปีนปีน
อันนี้คืออะไร
มองดูดู
เออคนที่เล่นข้างบนแบบว่าปีนผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เอเรียลเหรอ
ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็น
จบครับเรียบร้อยกับที่ได้ระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้คะแนนนะฝั่งนี้ได้ไปเต็มๆมีหลายอันที่แบบว่าน้องๆก็ต้องข้ามไปเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะยากว่าเราจะเดากันยังไงบ้างว่าเราทำอะไรให้เสียวแต่ว่าเล่นกันไปเล่นกันมาครับคะแนนเท่ากันเจ็ดต่อเจ็ด
โอเค สูสีสูสี
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกเกมหนึ่งครับดูซิว่าพวกคุณจะจำเพื่อนๆของเราในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้หรือไม่กับหกภาพปราบเซียนสักครู่เดียว
เกมที่หนึ่งนะคะยก เอ็ม วี พี ให้พี่ซีนเลยค่ะเอาใจไปเลยเพราะว่าตอบเก่งมากเหมือนพี่เขามีความรู้อยู่ในหัวแบบเยอะมากค่ะไม่อะไรก็คือตอบเร็วตอบไวตอบได้ตลอดค่ะเกมที่สองนะคะเกมหกภาพปราบเซียนบอกเลยว่าเกมนี้ปราบเซียนจริงๆค่ะว่าดูจากทางบ้านมาแต่ละภาพคือแบบยากมากเพราะว่าดาราบ้านเรานะคะแต่ละคนก็คือหน้าแทบจะไม่เปลี่ยนเลยมุกมั่นใจนะคะว่าเกมนี้ยังไงมุกก็จะคว้าชัยชนะมาให้ได้เดี๋ยวจะส่งพี่เด่นคุณเอาไปเอาชัยชนะมาให้ค่ะ
พร้อมเริ่มครับไป
อันนี้ต้องไปอันนู้นสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สี่ภาพไหน ห้ามห้ามห้ามเออเร็ว คนเดียว
พูดแล้วมันไม่เข้าใจเลยนะมันพูดแล้วมันไม่เข้าใจเลยนะ